มออะมะรออิลิมะลิกออาการอแฟกาแฟ มแม่ตอเองอแตงมอโอโมแตงโมนออีนีทออาโนทานนีทานหอ อัวหัวจอไอใจหัวใจวอแอเวรอลาเวลาโมไม่ใช่ตออะตะกอรออากาไม่ถูกกาตะกา สออะบอสามปออะปะรออวบดอรวดน้ำปะรวด จอแอแจ กออะนอกันแจกัน ปอลออกกอปก พอ อะ กอผักปกผักปลูกผัก ถออุงอถุงมออือมือถุงมือชออุมอชมพออุภูมิเอกผู้ชมผู้ จอรออะจะ ขอเอเขไม่โทเคจะเค พออุดอพุยคออูยอคุยภูคุยพออำทำงออานงานทำงานกออางอกาง กอแองอแกงกางเกง ยอโอโยยอเอเยโยเย สออาสะพออาโนพานสะพานพออาพามิโทผ้าหอไอมอให้ผ้าให้รอองอโลงรออีงอเรียนโรงเรียนขอบคุณค่ะ